สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ topic ของเรานะคะ วันนี้มาดูซิว่าหัวใจของเขากำลังรู้สึกอะไรกับคุณนะคะ เรามาส่องหัวใจกันนะคะ ส่องหัวใจเขากันนะคะ ตอนนี้นะ เรามาดูซิ ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิกนะคะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เวลาไลฟ์สดก็จะได้จะได้มาพูดคุยเนาะ แล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะคะ เรามาดูซิว่า หัวใจของเขากำลังรู้สึกอะไรกับคุณคะ ขอพลังงานค่ะ หัวใจของเขากำลังรู้สึกอะไร ราชาดาบ ธาตุลม หัวใจของเขากำลังรู้สึกอะไรคะ กับคุณ เก้าถ้วย คนคนนี้มีเหตุและผลมากๆเลยนะคะ มีตรรกะมากๆเลย มีความเป็นผู้นำ ตัดคือตัดจบคือจบ ยอมหักไม่ยอมงอ มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง จะทำอะไรคิดและประมวลผลนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความยุติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นเก้าถ้วยด้วย มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นคนที่หวง หวงความโสดนะคะ มีพื้นที่ความโสดเป็นของตัวเอง และก็เป็นคนที่ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะคะ แต่งตัวทันสมัย ดูดีมีเสน่ห์ ดูแลตัวเองเป็นนะคะ ขี้เล่น friendly น่ารัก ดูหล่อ ดูเท่มากๆนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนฉลาดเก่ง แล้วก็มีความสามารถด้วยนะคะ นิ่งๆ ดุๆนะคะ แปดดาบ The Magician นะคะ เขารอโอกาสที่จะเข้าหาคุณ รอโอกาสที่จะทำอะไรเอ่ย เรามาดูซิ โอ้โห ทำไมไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ ไพ่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ สิบเหรียญ ราชาไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า หกไม้เท้า แล้วก็สามถ้วย ราชินีดาบ ตัวตนคุณกับเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ คุณผู้ชายก็ดูเป็นคนที่ มีเสน่ห์ คุณกับเขามีเคมีที่เข้ากันนะคะ มีอะไรที่เหมือนกัน ความชอบ การพูดคุยนะคะ ถูกชะตา ถูกคอ ต้องตาต้องใจ ระหว่างกันและกันนะคะ เขามองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นคู่ชีวิตเลยทีเดียว อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ เจ็ดถ้วย แล้วก็แปดไม้เท้า ห้าเหรียญนะคะ ในความรู้สึกเลย เขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์กับคุณ ได้แต่งงานกัน ได้เป็นคู่ชีวิตกัน อยากส่งข้อความหาคุณนะคะ หัวใจของเขา เขาบอกเลยว่าเขา เขาคิดและมีเหตุและผลและประมวลออกมาแล้ว ว่าคุณกับเขาสามารถที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตได้ พัฒนาความสัมพันธ์จนถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันคุณกับเขามีเคมีที่เข้ากัน มีความรู้สึกที่เหมือนกัน ยังอยากที่จะให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ หรือกลับมาได้คุยได้สานความสัมพันธ์กันจนพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ได้อยู่กันจนเห็นลูกเห็นหลานจนแก่จนเฒ่า เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรคิดและประมวลผลด้วยเหตุและผล และเป็นคนที่วิเคราะห์อะไรได้เก่ง มองการไกล วิสัยทัศน์ไกล และมีความเป็นผู้นำสูงด้วย ทำงานเก่งมากๆ ถึงขั้นบ้างานเลยทีเดียว บ้างานของเขาอาจจะแบบว่างานเยอะมากๆค่ะ ก็คือมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง ต้องการที่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ มีโปรเจกต์อะไรที่ต้องทำ และเป็นคนมีพรสวรรค์ เป็นคนเก่งมีความสามารถ ฉลาดที่จะเข้าหาคน ฉลาดที่จะคุยกับคนด้วย ฉลาดที่จะทำนู่นทำนี่ หรือว่าคิดจะทำอะไร ถ้าเขาไม่รู้ เขาไม่ ไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์อะไร เขาก็จะขวนขวายทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นความที่เขามีพร้อมทุกอย่างนะคะ ความมั่งคั่งของเขาที่เขามี สิ่งที่เขามีตอนนี้ เขาอาจจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองขึ้นมาจนมั่งมีมั่งคั่ง คุณอาจจะได้เจอกับคนคนนี้ เอ่อ ในที่ทำงาน เอ่อ งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ งานรื่นเริง หรือว่าเพื่อนแนะนำนะคะ หรือว่าถ้ารู้จักออนไลน์อ่ะ ก็ต้องมีเพื่อนร่วมกัน และคุณกับเขามีอะไรที่เหมือนกันด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกอาจจะชอบแต่งตัวเหมือนกัน ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน ความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างคุยแล้วมันถูกคอ คุยแล้วเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ลงตัวนะคะ ในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณกับเขามีความเป็นคนที่ไว้วาง คือวางตัวดีด้วยกันทั้งคู่ มีอะไรที่อีโก้ด้วยกันทั้งคู่ เขาส่อง เขาดูคุณอยู่ เขาพยายามหาวิธีเข้าหาคุณอยู่ เขาอยากส่งข้อความหาคุณ เขาอยากที่จะติดต่อและพูดคุยกับคุณ เขาอยากที่จะเคลียร์กับคุณด้วย คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกัน มีการห่าง การนิ่งกันไป หรืออยู่ๆมีเรื่องราวทำให้รู้สึกว่าห่างกันไปเฉยเลย ทั้งที่มันอาจจะดี เพราะฉะนั้นเขาพยายามที่จะหาวิธีเข้าหาคุณอยู่ แล้วก็เดินความสัมพันธ์อยู่นะคะ ใครที่รู้สึกว่าคุยๆ แล้วก็มี passion ของการตั้งอกตั้งใจรอ อยากที่จะได้เดทกับคุณอีกครั้ง ได้ปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้ง ได้อัปเดตชีวิต ได้ดินเนอร์กัน ได้ทานข้าวกัน มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน เพราะฉะนั้น คุณอาจจะได้ได้พบเจอกับเขาอีกก็ได้นะคะ ได้พบเจอเขาอีกในงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริง หรือว่ามีเพื่อนอะไรที่แบบว่า ต้อง ต้องมาเจอกันอีกครั้ง เพราะเขา เพราะว่าคุณกับเขาจะต้องได้คุยได้เจอกันอีกครั้ง ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้สานความสัมพันธ์แบบคุยกันตลอดเวลา แต่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันเป็นแบบผู้ใหญ่ด้วยค่ะ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆนะคะ เพราะสิ่งที่เขามองคือ ด้วยลุคของเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีเหตุและผล เพราะฉะนั้นเขาจะคำนวณมาหมดแล้วล่ะว่าเขาจะจีบคุณหรือว่าเขาจะเข้าหาคุณได้ยังไง คุณกับเขาจะไปต่อกันได้ยังไง ถ้าไปต่อได้เขาจะเดินความสัมพันธ์ ค่อยเป็นค่อยไป แต่ถ้าไปไปต่อไม่ได้เขาก็ค่อนข้างจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ปลีกตัวออกไป เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าคู่ของเราที่เราคุย เขาลักษณะไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหน ช่วงอายุเขาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ในความสัมพันธ์ไป เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเหมือนกัน คุณเก่ง ฉลาด เฉลียว พูดจาฉะฉาน ตัดคือตัดจบคือจบ แล้วก็มีความเป็นคนที่ภายนอกอาจจะดูหยิ่ง อาจจะดูแข็งกร้าว มุ่งมั่นและจริงจัง แต่ภายในคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ที่อ่อนไหว เซนซิทีฟเหมือนกันนะคะ โสดก็คือโสดเลยนะคะ โสดแบบไม่ได้สนใจใครเลยลุคภายนอก เพราะตัวคุณเองเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับ กับสิ่งที่ผ่านมา ตัดจบก็คือตัดจบไปแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่ เขาจะมัดใจคุณ เขาจะจีบคุณ เขาจะต้องหาวิธี เพราะพลังงาน energy ของคุณที่เขาเห็น เขาจะรู้สึกว่าจะทำยังไงที่จะ ได้คุณเป็นคู่ชีวิต จะทำยังไงให้คุณกับเขาได้ไปต่อกันได้ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณด้วย ห้าเหรียญคือการรอคอยนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าห่างๆ นิ่งๆ ไม่ได้คุย หรือ keep in touch กัน ไม่ได้คุยกันบ่อย แต่มันจะมีเรื่องราวที่อะไรที่มันเกิดขึ้น เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว การได้รับข้อความจากเขาหรือว่าอะไรที่แบบ เอ๊ะ คุณอาจจะไม่คาดคิดคาดฝันแล้วมันจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นไปทิศทางที่ดีนะคะ เพราะเขาคิดถึงคุณอยู่ นะคะ เขาคิดถึงคุณ แล้วเขาส่องคุณอยู่ แล้วเขามองคุณอยู่ เขาดูคุณอยู่ด้วยนะคะ นี่คือหัวใจของเขา กำลังรู้สึกอะไรกับคุณนะคะ เขามองคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ ว้าว We have been together in dreams นะคะ เราอยู่ด้วยกันในความฝัน ว้าว ช่างโรแมนติกมากๆเลยนะคะ เจ็ดถ้วยขึ้นมา ห้าเหรียญขึ้นมา เขาส่องเขามองเขาฝันถึงคุณ และเขาก็เหมือนกับว่ามีความฝันระหว่างคุณกับเขาในความฝัน เขาฝันถึงคุณ ฝันว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาในความฝัน มันช่างโรแมนติกเหลือเกินนะคะ มันมีทุ่งดอกไม้ลาเวนเดอร์หรือเปล่าเอ่ยนะคะ นะคะ ทุ่งดอกไม้ พระอาทิตย์ขึ้น ความโรแมนติก ความอบอุ่น ความสวยงามที่รออยู่ สวยงามมากๆเลย เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขา หัวใจของเขาอะค่ะ มันเต้นเป็นจังหวะหัวใจว่าเขาคิดถึงคุณ แล้วเขาก็ฝันถึงคุณ แหม่โรแมนติกจังเลยนะคะ คิดกับคุณไปถึงไหนตอนไหนแล้ว ดูสิ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ โรแมนติกจังเลยนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ หัวใจของเขา Remember me นะคะ จำฉันในแบบที่จำในช่วงเวลาที่เรามีความสุขด้วยกันนะ ช่วงเวลาดีๆ มีความสุขที่เราเคยสร้างด้วยกันนะคะ จำฉันในสิ่งสิ่งนั้น จำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องราวดีๆ ระหว่างคุณกับเขาได้เคยเดทกัน ได้ทานข้าวได้อะไรกัน เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำที่ดีระหว่างคุณและเขา เพราะฉะนั้น เขาดูรูปเก่าๆระหว่างคุณกับเขา และก็จำความสุขที่คุณกับเขาเคยทำร่วมกัน เคยสร้างด้วยกันนะคะ มันรู้สึกมีความสุขแล้วมันอบอุ่นมากๆเลยนะคะ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาสานความสัมพันธ์ อยากให้คุณกับเขาได้พัฒนากันไปต่อในความสัมพันธ์ ไม่ต้องกลัวนะนะคะ ไม่ต้องกลัว เขาไม่อยากให้คุณกลัวสิ่งใด ตอนนี้อยากให้คุณมีความสุข แล้วก็โฟกัสกับตัวเอง อยู่กับตัวเองนะคะ เราต้องให้ความสัมพันธ์เรื่องราวของความรัก เป็นไปตามธรรมชาติ you are นะคะ you are never alone นะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณมีคู่ คุณมีความรักนะคะ เขารอคุณอยู่นะคะ เขารอคุณ อยากให้คุณกับเขาได้อยู่เคียงข้างเคียงคู่กันนะคะ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบ ความเจ็บและความเสียใจที่ผ่านมาเขาไม่มีแล้วนะคะ ถ้าคนคนนี้เคยมีอดีตในเรื่องราวของความเจ็บปวดเสียใจ ตอนนี้เขาไม่มีแล้วล่ะ เขาเป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเอง เก้าถ้วยนะคะ เขา เขาแฮปปี้แล้วเขามีความสุข เขามีทุกอย่างพร้อม และยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใคร เพราะฉะนั้นเขาก็ดูคุณอยู่ ส่องและมองคุณอยู่ อยากให้คุณกับเขาได้พัฒนาความสัมพันธ์ ได้พบเจอกันอีกครั้ง แล้วก็อยากได้คุยได้ติดต่อได้เคลียร์เรื่องราวต่างๆนะคะ ที่มีประเด็นกันใครที่มีประเด็นนะนะคะ ก็นี่คือหัวใจของเขากำลังรู้สึกอะไรกับคุณนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ